สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับสาวปูนะพี่น้องนะกับช่องตามติดชีวิตสาวปู วันนี้สาวปูก็จะมาทำกระทงใบตองนะพี่น้องนะเอาไว้ลอยพรุ่งนี้นะพี่น้องนะพรุ่งนี้ถ้าทำเลยสงสัยจะไม่ทันพี่น้องก็เลยว่าทำไว้วันนี้แล้วกันนะพี่น้องนะ ถึงใครที่ว่าจะกดติดตามสาวปู และก็กดติดตามกันไม่เป็นนะพี่น้องนะบางคนอย่างหลายๆคนเลยพี่น้องทักมาตามสาวปูอย่างกดติดตามไม่ได้พี่น้อง คือว่าถ้ากดติดตามในลิงก์ที่สาวปูแชร์นะพี่น้องนะก็จะติดตามสาวปูไม่ได้นะพี่น้องนะต้องเข้าไปติดตามทาง YouTube พี่น้องเพราะว่าจบคลิปนะพี่น้องนะสาวปูก็จะลงรูปไก่ไว้ให้ด้านนี้นะพี่น้องนะคอยดูให้ดีวงกลมเป็นวงกลมรูปไก่นะพี่น้องนะอยู่ด้านนี้นะพี่น้องนะจิ้มเข้าไปเลยพี่น้องแล้วก็มันจะขึ้นว่าให้ดูผ่านทาง YouTube แล้วก็พี่น้องก็กดเข้าไปดูทาง YouTube แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเลยนะพี่น้องนะ มาค่ะมาดูว่าวันนี้สาวปูจะทำกระทง ออกมาในรูปแบบไหนนะพี่น้องนะ มาค่ะมาดูกันเลยนะ สาวปูรีบทำนะพี่น้องนะมืดแล้ว ไม่ได้ตัดใบตองให้มันสวยงามนะพี่น้องนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปตัดทิ้งนี่ พับเข้าพันนี้นะพับข้างก่อนนะพี่น้องแล้วพับข้าวมา ข้างนี้ก็พับข้างก่อนแล้วก็พับข้าวมานะพี่น้องนะ จะได้แบบนี้นะพี่น้องนะ ตัดออกก่อนพี่น้องว่ามันเกะกะ พลิกกลับนะพี่น้องนะ แล้วก็พับข้าว ทั้งสองข้างนะพี่น้องนะ จะได้แบบนี้นะพี่น้องนะ เย็บแม็กมาเลย นี่นะ พับข้าง แล้วก็พับเข้ามาตรงๆพับเที่ยงข้าง แล้วก็พับเข้ามาตรงๆนะพี่น้องนะ จะได้แบบนี้ แล้วก็ตัดออกก่อนนะพี่น้องนะ เดี๋ยวมันเกะกะ นี่นะ แล้วก็พับข้าวมาข้างใน ข้างนี้ก็พับข้าวมาข้างใน แหลกกลีบดอกมันเท้าๆพี่น้อง จะได้แบบนี้นะพี่น้องนะ ทำไว้ไล่ๆอันก่อนแล้วก็มาติดนะพี่น้องนะ นี่นะพี่น้อง รองท่านเสร็จแล้วก็มาติดกันนะพี่น้องนะ ทำแบบง่ายๆพี่น้องวันนี้ ถ้าปูบอกแล้วนะว่าทำ รีบแบบไหนเมื่อกี้มาแต่เดียวนะพี่น้องนะ นี่นะติดได้รอบพี่น้อง ติดไปทีละชั้นนะพี่น้องนะ เสร็จไปชั้นหนึ่งแล้วนะพี่น้องนะ นี่นะพี่น้องนะชั้นแรก ต่อไปก็ใส่ชั้นที่สองนะพี่น้องนะ ติดไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะ ติดไปรอบให้รอบรอบร่องสามชั้น สาวปูมีเรื่องจะเล่าพี่น้องเออ สาวปูฝันนั่นแหละเกิน แต่ว่าลืมว่าตัวเองฝันพี่น้องเออมันเหมือนจริงมากกันนะก็เลยไม่ได้สนใจลืมไปเลยพี่น้องเออไม่ได้จำว่าตัวเองฝัน เน้นบ้านเช้าของสาวแก่นะพี่น้องนะ ตั้งแต่โควิดนี่โคปิดไม่ให้เคยเช้ามาตั้งนานแล้วพี่น้องเออ ถ้าจะเปิดได้เช้าหลากันนัว ให้โควิดกันเลยพี่น้องเออ แต่ว่าอันเลยถ้าปูฟันแล้วคือมันมีคนมาเช้าแล้วกูต้องคนพวกเมียพี่น้องเออ ถ้าปูว่าเขาไม่ใจให้เช้านี่แล้ว นี่แหละมาแต่น้อยลาวมาอยู่มาเช้ากันในบ้านนี่นะพี่น้องนะ อยู่ต้องคนพวกเมียกันกูนึง ถ้าปูไม่ใจจำนี่พี่น้องเออนึกว่ามันเหมือนจริงกันพี่น้อง ก็เลยไม่ได้นึกเลย ไม่ได้จำเลยว่าตัวเองฝัน พอกลางวันเลยพี่น้องเออนึกได้ไปยืนอยู่กลางบ้านเช้าวันเลยพี่น้องเออ นึกได้เออว่าอะไรคืนฝัน ถ้าปูก็ไปเล่นะพี่น้องนะบ้านเลขที่ 19/11พี่น้องเออ เลขที่บ้านห้องเช้าวันนะพี่น้องนะ 19/11ต้องไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ลาวพี่น้องเออ ลาวสู้กันฟังเฉยๆพี่น้องนะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ตรงชันแล้วใกล้แป้งแก่ตายพี่น้องเออใบตองเท้าปูขำเร็วมาไม่ตัน ทางละ10 บาทพี่น้องเออได้ตรงใบ แป้งจัง ปกติถ้าปูตัดขายอยู่โล20นี่พี่น้อง นี่ทางเดียวพี่น้องเออได้ตรงใบ10 บาท เดี๋ยวไม่มีเวลาไปตัดต้องซื้อพี่น้องขำแล้วมาก หัวกระลุดวันนี้ เป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้องเออสวยยังสวยยัง ทำด้วยความเร่งรีบนะพี่น้องนะ เหมือนเราปูไว้ต่ำใกล้พี่น้อง ใกล้กันไปเลยเดี๋ยวป่านนี้เดียว ถึงได้อันนึงนะพี่น้องนะ ไม่ได้อ้ายได้สักอย่างที่พี่น้องอุปกรณ์ วัสดุในการทำก็แบบเร่งรีบ ต้องแก้ทำในวันนี้พี่น้องเดี๋ยวแต่เช้าปูไม่ว่างแล้วหรือมา ติดไปติดมาติดพิษเดี๋ยวพี่น้อง พอดอกไม้อ่ะพี่น้องกลีบ กะเมนพี่น้อง พาดกลีบเดียวพี่น้อง พอดิบพอดีพี่น้อง ฉีกใบตองไว้นะ เสร็จแล้วก็ติดดอกไม้ นี่นะพี่น้อง ทำแบบง่ายๆพี่น้อง ไม่มีเวลาคิดเยอะ ถูกเจ้าปูปักไว้ห่างๆกันนะพี่น้องนะ เวลาจุดเทียนจุดธูปเคๆกัน มันกินไฟติดในกระทงนะพี่น้องนะ ห่างๆกันนะพี่น้องนะปัก ชิดกันไม่ได้พี่น้องเนี่ยมัน ทำให้ไฟติดกันนะ เสร็จเรียบร้อยนะพี่น้องนะ นี่ เห็นกันชัดๆไหมพี่น้อง นี่นะ นี่นะพี่น้องกระทงปีนี้ของสาวปู แบบง่ายๆนะพี่น้องนะ ค่ะ คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องตามติดชีวิตสาวปูด้วยนะพี่น้องนะ ค่ะวงกลมรูปไก่มันจะขึ้นด้านนี้นะพี่น้องนะสาวปูบอกแหลก ตอนคลิปเลยนะพี่น้องนะ พี่น้องก็จิ้มไปเลยนะพี่น้องนะ ค่ะสาวปูลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ